ดราม่าเดือด เซียนหรั่ง แฉเอเจนซี่ดังเบี้ยวค่าตัวมหาศาล เกิดประเด็นร้อนระอุในวงการอินฟลูเอนเซอร์เมื่อ เซียนหรั่ง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ออกมาเปิดโปงข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่ตนเองถูกเอเจนซี่เบี้ยวค่าตัวโดยระบุว่าได้รับความเดือดร้อนจากการทำงานที่ได้รับมอบหมายแต่กลับไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 1 ล้านบาท รายงานข่าวระบุว่า เซียนหรั่ง ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการใช้ชีวิตตามวิถีคนอีสานได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ 6 มีนาคมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของตนเองเพื่อตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าถูกเอเจนซี่ไม่จ่ายเงินค่าตอบแทนซึ่งค้างมาเกือบ 1 ปีแล้ว โดยเซียนหรั่งได้รับงานจากเอเจนซี่ดังกล่าวโดยมีค่าจ้างที่ตกลงกันไว้จำนวนมหาศาลซึ่งเป็นจำนวนเงินประมาณ 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นงานที่เป็นแบรนด์สินค้าเจ้าดังโดยทางเอเจนซี่ได้มอบหมายให้เซียนหรั่งรวบรวมและบริหารจัดการอินฟลูเอนเซอร์ประมาณ 10 ทีมเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายให้กับแบรนด์สินค้าที่มีชื่อเสียง เซียนหรั่งและทีมงานได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จสิ้นแล้วโดยมีรายละเอียดของงานที่ได้รับมอบหมายเช่นการสร้างสรรค์คอนเทนต์การโปรโมทสินค้าและการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆแต่เมื่อถึงกำหนดเวลาจ่ายค่าตอบแทนทางเอเจนซี่กลับบิดพลิ้วไม่จ่ายค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้ซึ่งสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเซียนหรั่งเป็นอย่างมาก หลังจากที่เซียนหรั่งทวงถามเรื่องค่าจ้างพนักงานของเอเจนซี่ที่รับผิดชอบในการติดต่อประสานงานได้ออกจากกลุ่มแชททำให้เซียนหรั่งไม่สามารถติดต่อสอบถามความคืบหน้าได้ซึ่งทำให้เกิดความกังวลใจและไม่มั่นใจว่าจะได้รับค่าตอบแทนที่พึงได้รับหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินจำนวน 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงและมีความสำคัญต่อการดำเนินงานของเซียนหรั่ง